ข่าวสารล่าสุดกลุ่มไหนโดนตัดสิทธิ์กลุ่มไหนได้รับเงินเพิ่มผู้สูงอายุรับเงินเพิ่มหรือไม่อัปเดตบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟังรายละเอียดด่วนในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ จะมีการให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในช่วงเดือนกรกฎาคม ซึ่งก็เหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่ารายใหม่ก็เตรียมตัว และกลุ่มที่จะลงทะเบียนใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มที่เข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟน กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้พิการเตรียมตัวไว้เลยค่ะ ใครที่ไปลงทะเบียนด้วยตนเองไม่ได้ก็อย่าลืมนะคะ ต้องให้ลูกหลานดูแลเรื่องนี้ให้ท่านค่ะ มาที่ข่าวสารนี้กันต่อค่ะ ตอนนี้ลงพื้นที่ช่วยเหลือแล้วนะคะ สำหรับกลุ่มเปราะบาง เด็กเยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ คนเร่ร่อน คนไร้บ้าน ผู้ด้อยโอกาส และกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อย รวมไปถึงกลุ่มผู้ป่วยติดเตียง ส่วนการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นของหน่วยงานอะไร ชดเชยอย่างไร จ่ายเงินแบบไหน และช่วยเหลือพี่น้องจังหวัดอะไรไปแล้วบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยสำนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด พร้อมด้วยอาสาสมัครในส่วนของการลงพื้นที่ก็มีพม.จังหวัดอุตรดิตถ์และทีมงานร่วมลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน จังหวัดอุตรดิตถ์และลงพื้นที่ในส่วนของการเยี่ยมบ้านของครอบครัวผู้ยากจน และพิจารณาเงินช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ในครั้งนี้ด้วย และก็มีจังหวัดยะลานะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่พม.ก็ลงพื้นที่ร่วมด้วยกับอาสาสมัคร เพื่อเยี่ยมบ้านผู้ประสบภัยปัญหาทางด้านสังคม และก็จัดทำสมุดครอบครัวจำนวน สิบห้า ครัวเรือนในพื้นที่ เพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือและก็เงินสงเคราะห์ในการเยียวยาครั้งนี้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับจังหวัดที่ได้รับความช่วยเหลือไปแล้วสำหรับพ่อแม่พี่น้องพม.ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเริ่มลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษและลงพื้นที่ช่วยเหลือแล้วหากใครสนใจหรือว่ายังสามารถติดต่อที่พม.ที่ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะสำหรับโครงการดีๆในการลงพื้นที่เก็บข้อมูลตามโครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเพื่อให้เป็นโครงการที่ได้รับความช่วยเหลือตามภารกิจของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หากพ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านไหนสนใจก็ติดต่อพม.ได้เลยค่ะโครงการดีๆแบบนี้ยังคงขับเคลื่อนต่อเนื่องเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้ทั่วถึงทุกคนค่ะและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ